ถ้ามีงบน้อยควรเลือกซื้อจักรเย็บผ้าเริ่มต้นแบบไหนดีคะ
คำถามว่าถ้ามีงบน้อยอยากจะซื้อมอเตอร์จักรเย็บผ้า สมควรเลือกยังไงนะคะเรามาพูดถึงจักรมอเตอร์ตัวเล็กสีดำนะคะ ถ้ามีงบมากหน่อยซื้อมอเตอร์ความเร็วช้า มีงบน้อยหน่อย 300 บาทก็ซื้อได้แล้วสำหรับมอเตอร์จักรตัวนี้ค่ะ
จักรเย็บผ้าแบบไหนที่ประหยัดไฟมากที่สุดคะ
ถ้าเราจะเลือกมอเตอร์จักรเย็บผ้าตัวไหนให้ประหยัดไฟนะคะ เรามาพูดถึงก่อนว่าจักรเย็บผ้านั้นเป็นจักรอะไร จักรเย็บผ้าถ้าเป็นจักรอุตสาหกรรมให้เลือก direct motor สำหรับการประหยัดพลังงานและการใช้งานที่ smooth สามารถปรับความเร็วความช้าความสวยงามได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นจักรบ้านจักรหัวดำก็ใช้ได้อย่างเดียวมอเตอร์จักรจะมีน้อยหน่อยเพราะเป็นรุ่นโบราณแล้ว ถ้าเป็นจักรหูหิ้วไม่ต้องกังวลค่ะ มีมอเตอร์เข้ามาข้างในจักรอยู่แล้ว